เด้อ ยามแพ้เดินทุ่มสีพายอย่าแพ้เด้อ อายอย่าเผลอยามเด้อจะเข้าแข่งขัน อายอย่าเผลอยามเด้อจะเข้าแข่งขันยามแลงกับคำทุกคนต้องเข้าทงฟ้า กัดใจกัดฟันกัดแขนกัดใจกัดฟันกัดแขนแค่ขาจะเล่นละไป วันนี้ก็จำแต่อายเขาขายเนี่ยก็ใกล้ได้จะไม่ได้เป็นเมียคนอื่นนะจะไม่ได้เป็นเมียคนอื่นนักใกล้จำผืนจะเด่นกว่าแผ่นดิน วัน
หาเงินช่วยแม่ไทยนาจะดังกองฟ้าไม่เป็นงัวเลี้ยงตีน ถ้าหิวบ้างก็อดทนจะกิน อ่าเอกพลมนตการฮักอีหลี อ่าจวด ต้องเต้นเด้อลองมาซ้อมมาจนเป็นเดือนเป็นปีแล้วนี่เนี่ย อายหนุ่มอุบล เหงาเหลือทนสาวบ่แนมเบิ่ง ย้อนว่าบุญอายบ่ถึง ขอให้ได้ มีคู่นำเขา สำเนียงภาษา ก็แปลกไปจากผู้งามเว้า หรือว่าแค่มาล้อเล่น ตัวให้หัก แล้วบ่เห็น ให้ไป หายมิดสี ลี หากน้องจริงใจ คือปากเว้า ก็คงสิดี ย้อนว่าอาย คนนี้จน เด้อเด้อน้องลา ย้อนทางวาสนา อายเกิดมา ผลาก่อนลาย เอาด้าของอ่าไพพงศธร
โอ้โหนั่งคุ้มแล้ววะเนี่ย
โอ้ยเดียใจเดียใจแต่งงานแล้วสาวสองแรงสาวจะพอได้อยู่บ่แต่งงานแล้วสาวสองแรงสาวจะพอได้อยู่บ่ใจได้น้องอับปากว่าได้บ่โกน้องแต่งงานบ่ต้องยานเรื่องอื่นเด้อใจบ่ต้องยานเรื่องอื่นเด้อใจขอสาวสองแรงสาวคอยใส่หอมแก้มแนมเป็นเจ้าสายงามบ้านเพิ่นแนมเป็นเจ้าสายงามบ้านเพิ่นบังเอิญได้พอสตาจองประสานเจ้าอยู่บ้านเขตพินแดนใดเจ้าอยู่บ้านเขตพินแดนใดสาวเป็นตาแพงอย่าเห็ดแนวเด้ออาได้นั่งห้องอย่าเป็นแฟนกอดกายได้นั่งห้องอย่าเป็นแฟนกอดกายขันมนหลายแต่เป็นคู่จอยห้องแก้มสุขึ้นเตือนเมื่อเช้าไอ้เป่าลูกมาหอบมาแต่งงานยามได้เป่าหอบเด้อเจ้าได้ยินหลายคนเอาว่าได้ยิน
โอ้ น้องเอ๋ย ไม่นึกเลยจะเป็นไปได้ ว่าที่มา จะ ลงใจ กันได้ไหม ตัวได้ อาจทำช้ำตาลง ใจนอนน้ำทุกวันดึกดื่น ทุกคืนวัน เอาเอาที่มันได้ หัวใจ อายเพียดีลา เป็นยังคือน้องบ่มา อายท่าอยู่เด้อคนดี เจ้าไปอยู่ไส หลงลืมไหล บ่เสียปานี ป่า ลำบากบ่มีความจริง หัวใจผู้หญิง หลอกจริงทิ้งเชื่องอำพราง ไปหาหงใหญ่ กับแฟนใหม่เจ้าแล้วเอวบาง
หมดแล้วบ่ลงไว้มันหมดหมด
จงหักเมียเขา ท่านเมากะยานคนได้กิน จำต้องโจนจริงก่อนความเหงา บัดยามคือทอ
ฮึบ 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 อู้หมดหลาย
อ่าชวดหักสาวเท่า เหลือใจแขนหาแฟนกับบ่มี มา ได้มาพบคนงามชื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาหวานหัวใจผู้หญิง หลอกจริงทิ้งเชืองอำพราง ไปหาหงใหญ่ กับแฟนใหม่เจ้าแล้วเอวบาง ปล่อยไอ้นี่อ้างว้างมาคอยนางอยู่ที่สายฝนอ้าวจวด อ่าอ่าสำหรับมื้อนี้ก็เป็นควันหลงอ่าของผู้ใหญ่บ้านตลอดทั้งทีมงานผู้ช่วยและตลอดทั้งอสมชลบได้ซอยกันเนาะอ่าไปซอยกันอ่า อ่า ทั้งดื่มเบียร์ หัวใจอายเพลียเดลาย เป็นอย่างเดน้องบ่มา อายถ้าอยู่เด้อคนดี เจ้าไปอยู่ไส หลงลืมไหล บ่คิดปานี เห็นอายจนเงินคำบ่มี น้องจึงหลีกหนี ปล่อยอายคอยนากับแฟนใหม่เจ้าแล้วเอวบาง ปล่อยอายนี่อ้างว้างมาคอยนางอยู่ที่สายฝน ก็ขอขอ ให้เจ้าเขาเป็นธรรมดา รอหน่อยนะพี่จะไปหา ที่รักจ๋า อย่าเพิ่งน้อยใจ เป็นจังใดพี่ก็ยังมีเจ้าเป็นจังใดพี่ก็ยังมีเจ้าบ่ยอมปะยอมปล่อยอดใจคอยขอเวลาพี่บางทางน้องบ่เหงาไปและเจ้าหูกันแย่ส่งคนหักกันมาดังดนแต่บ่มีรอยลาว ยอมเสียสาวนั้นไม่แคร์ใคร ทั้งที่รู้อยู่แก่ใจ ว่าที่มีเมียแล้วยังอุตส่าห์ให้โอกาสแมว ชื่นชมแล้วลดลดเล่า มาแล้วพี่ได้จำหยุดทำหยุดรักปักใจจะไม่รักถึงใดนอกจากเมียฉันอิสระอยู่อย่างทุกวันดีขึ้นเหมือนกันวันนิดวันหน่อย ฉันทานเขาวัดป่าแล้ว หวงเหมือนดวงแก้ว แต่แล้วก็ต้องผ่านไป ท้องที่อื่นคือเก่า เอาเราก็ไปนั่งสดเราไว้เมาแล้วกะแม่นน้อง เก่ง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 เรื่องเก่งเก่งหมอลำเก่งทองวงศาเสียงนิ้วก็ตามที่ป่านาอาที่ท่านได้มาช่วยเป็นแรงใจแฟนหนุ่มแฟนสาวแฟนหนุ่มแฟนสาวเชียร์กันเนืองแน่นจำไว้ทั่วแดนฝากเสียงร้อยไป ผมเองนี้เป็นหม อลำน้องใหม่ ขอแฟนทั้งหลายให้ความเมตตาอาจารย์สมานวงศาเป็นทั้งครูทั้งพ่อ โอ้โอ้โอ้ โอ้ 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 สาว ว่าที่ไปหา ก็แพ้เดือนหก จำน้องลาคำแพง ตาเห็น เห็นลมป่า ลำบากก็มีความเพียร หัวใจเพื่อ หลอกจริงสิ้นเสียงลำทาง ไปหาเมืองไกล จะมีแฟนใหม่เจ้าแล้วเอวบาง บา คอยพาเด้อคน เจ้าไปอยู่ไส อ้าวจวด น้ำมูลไหลหลังส่งภาคฟังอุบลวาลิน แววเสียงแคนเสียงพินซึ้งใจอ้ายบ่ลืมลง เข้าพรรษาปีกาย จำได้เสียงคู่อนง แห่เทียนเป็นขบวนร้องส่งสองเรายังคงฮักกันชื่นบานแต่ในงาน โดนเดือนห้าตั้งมาเมื่อโนเจ้า เสียงแคนเป่า เขาแห่เทียนเข้าพรรษา แววดังมาคือเสียงสั่งจากสาวอุบล เขาบอกว่าเขาลืมเราแล้วพระสาวเมืองบัวบานบ้านพี่น้องสัตว์ซื้อเจ้าคือบอกคือพรคำเมาต่อกัน เจ้าน้อง ก็ไม่มี นี่หรือใจคน สาวอุบล ที่แววดังมา คือเสียงสั่งจากสาวอุบล เขาบอกว่าเขาลืมเราแล้ว ลืมแล้วสัญญารักพ อนคำเบาต่อกัน จากมือนั้นจนมาฮอดมือนี้พี่บ่เปลี่ยน ว่าอายนี่นาคิดน้ำคนดี เป็นห่วงยานน้องคนดี มีชายอื่นเข้ามาเคียคอ อายฝากข้อความส่งไปหาก็เลยมีใจ น้องขึ้นออนไลน์ เอ็ดน้องบ่ตอบ เสาหักไอ้แล้วบ่ละ เออ
อายเป็นสามีที่ดีเนาะโอ้อายดี ดีเนาะโอ้สิบ่สุขพอจังสิเป็นแน่นอนลองคิดย้อนว่าอายเฮ็ดเนี่ยเฮ้ยมาดูแลลูกเมียอยู่บ่อายเฮ็ดตีไปเฮ็ดตีก็ปล่อยนะพี่นาสุราบ่พี่บ่ไหวเว้นแต่ละวันเป็นอายนั่นสิทนอยู่ดังเหี่ยวได้ต้องไว้ขอชีวิตยายได้นะคนละนี้
อ่าอ่าเข้าไปหาเพิ่นเอง
หัวมาหัวมาก็ดีแล้ว
เอาใช้ไม้นะเข้าไปหาเพิ่นว่าเป็นยังไง ไม่ไม่ไม่เออไม่ไป สองขวดอ่าขอบคุณเนาะขอบคุณแม่บุ๋ม เออเพิ่นสิมอบเบียร์ให้เนาะ
เอาตัวเข้าไปตั้งกสิให้พี่โอ้ยเอาตัวเข้าไปตั้งให้พี่ให้มีสติตั้งเฮ็ดยังแม่นชั่วคราวยังยังเก่าที่เขาที่ทำไปต้อง
อ่าขอบคุณเพิ่น อ่าสองขวดอ่า อ่าลองเอาลองเอา
เออปะทุ
อ่าเอาตาม
เรียกเข้าหมดแล้วแต่
ขอบคุณนะ
น้องแทงไปสุดได้ไหมแทงไปให้ได้อยู่ไอ้มือที่ไอ้มีผู้พี่น้อง
ที่เบอร์โทรไปแล้ว
อีแม่ก็ไม่อยากแม่ก็มวนน้ำเขาด้วยแม่เนาะ
เดียวเจ้า
โอ้
แต่ก็ยังบ่ลืมอาย วันไป กัน ความสัมพันธ์น้องเองอย่ากวน ใครว่าชั่วก็ช่างเขาชาวบ้าน รอพี่หน่อยอย่าถือว่าทรมาน
นักเรียนได้ไปโรงเรียนแล้ว
อย่าน้อยใจ เป็นจังใดที่ว่าได้มีอายเป็นจังใดที่ว่าได้มีอายก็ยอมวางกับก่อนโอ๊ตคนเด้อหน่อยเห็นใจอายแน่นอพี่สิรอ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 พี่สิรอที่จอบไหลลงอ่าน หลงลงอาน เจ็บน้องบ่ทัก เสาหักไอ้เราบ่ลา ก็เคยฝากข้อความมา บอกอ้ายโทรหาคนดี เฟซน้องบ่อ่อนเดินทำน้องเจ้า ใจนางบ่เหลือเยื่อใย เฟซน้องบ่อ่อนบ่แม่นลาง น้องจึงอ่อนลาย ลบอายออกจากใจ บอกเฟซบอกไลน์ให้แน่บ่ลา ทำน้อง น้องที่ให้กู ไปอ้ายคอยนา เปลี่ยนจากนักร้องมาเป็นทารกเนี่ย สุภาพเรียบร้อยได้ไป อ่า ตังสังฆังอภิปูชยา อิมินาสักกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยา อะระหะโตสัมมา
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิอิมานิปัญจ
มัดใส่ถุงอันนี้อย่างดีเลย
อยู่หม้องมืดๆนี่ปรับไฟใส่แล่นบ่แจ้งบ่
มันเดี๋ยวเวลาไปตัดต่อเราเพิ่มแสงเพิ่มอะไรได้อีกครับ
เพิ่มแสงใส่
ใช่
มันมืดๆนะเพิ่มแสงใส่
ใช่ ใช่
ใหญ่ศรีกูลมีแก้ว อ่าพร้อมทั้งคณะกรรมการผู้ซอยเอ่อหรือว่าชาวบ้านของเฮาละทุกครัวเรือนเนาะเป็นยังว่าทุกครัวเรือนเพิ่นไปทุกซอกทุกซอย <laughs> เออนั่งฟังอยู่เนี่ยเนาะเออทุกคนผู้เป็นผู้ที่มีส่วนร่วม พร้อมใจกันจัดตั้งกองเอ่อกัณฑ์หลงขึ้นมาเนาะเอ่อรวมทั้งหมดกะ หกพัน หนึ่งร้อย กับอีกเก้าบาทเนาะเอ่อ หกพันหนึ่งร้อยเก้าบาท เอ่อฉะนั้นส่วนไล่รับไล่จ่ายไล่ละเอียดเนี่ยให้ผู้ใหญ่บ้านเคลียร์เอง <laughs> เอ่อเพราะว่ายังบ่ทันได้ยินเสียงหอกระจายข่าวเพิ่นสิถามเด้ อ่าเพิ่นสิถามว่าบุญแล้วเนาะแต่ว่าก็บ่ถือว่าโดนดอกมันว่ามื้อนี้เฮายัง เอ่อมีกันหลงกันจรกันมาอยู่เอ่อเพื่อไล่รับไล่จ่ายลังคนเพิ่นเฮ็ดบุญเฮ็ดทานเพิ่นสิถาฟังเด้ เออรับเท่าไหร่จ่ายเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่เพิ่นสิถาถามเฮาเด้เออคันเฮามีเครื่องกระจายเว้าบ้านเฮานี่ดังดีนะ เออข้ามไปฮอดบ้านว่านบ้านคาดบ้านกลางได้ยินหมดเด้ เออจังซั่นมื้อนี้ถือว่าเฮาได้เฮ็ดได้ทำร่วมร่วมกันมา เอ่อมีตั้งแต่วัยเจี๊ยบเจี๊ยบก็มีมามื้อนี้มีทั้งหม้อต้นหม้อปลาย <laughs> เอ่อหม้อต้นหม้อปลายได้ร่วมรวมกันเอ่อเฮ็ดเอ่อตั้งต้นเป็นต้นเงินต้นกันหลงขึ้นมาฉะนั้นก็ขออนุโมทนา ขอบบุญขอบคุณในเจตนาอันเป็นกุศล ของญาติโยมพี่น้องคือมีผู้ใหญ่บ้านเฮาเป็นผู้นำเนาะพาญาติโยมพี่น้องชาวบ้านทุกคนละเป็นผู้ที่มีส่วนร่วมส่วนห่วง โดยเฉพาะเอ่อเจ้าของเครื่องเสียงเนาะ <laughs> เจ้าของเครื่องเสียงเอ่อเสียเดือนเพิ่นพร้อมครอบครัวญาติพี่น้องละเพิ่นเป็นเอ่อเจ้าภาพเครื่องเสียงเอ่อพาแห่อ้อมบ้านเขาเลยก็ขออนุโมทนากับญาติโยมพี่น้องทุกทุกคน บุญกุศลสิ่งใดที่เกิดขึ้นจากการกระทำของเฮาก็ขอให้บุญกุศลส่วนนั้นเนาะย้อนตอบสนองญาติพี่น้องทุกทุกคนหากมาดแม่นว่า นึกคิดปรารถนาสิ่งใดอันเป็นไปในทางที่ชอบประกอบไปด้วยธรรม ก็ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงทุกประการทุกทุกท่านเทอญ ต่อไปรับพรเป็นภาษาบาลีจากพระเจ้าพระสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันเด้อ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปัณณะระโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมา เตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีริสสะนิจัง วุฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
ไอ้ความพระ